กำลังกินของเซ่นไหว้ทุกคนดูดิ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ FC ทุกคนเลยนะ ก็ วันนี้ผมก็ได้เดินเข้าป่าอีกครั้งนะทุกคนก็วันนี้ผมจะ กลับมายังต้นไทรทุกคนกลับมานอนต้นไทรนะก็วันนี้ภารกิจ ของเราก็คือจะกลับมานอนต้นไทรยักษ์ที่ผมเนี่ยเคยกลับมานอนแล้วที่ผมเคยมานอนนะก็ ถ้าจำไม่ผิดรอบนี้น่าจะเป็นรอบที่3แล้วทุกคนก็ ต้องบอกกันว่าไอ้ต้นไทรยักษ์ต้นนี้ก็คือไม่ธรรมดานะ ก็คือผมมานอนทีไรก็คือผมเนี่ยเจอดีตลอดเลยจะเจอคล้ายๆพวก ผีป่าอะไรแบบนี้คือมันแบบมาอ้ำผมเวลาที่ผมนอนนะ ก็คือไม่รู้ว่า กลับมารอบนี้ผมจะเจอหรือเปล่า รู้สึกว่าไม่ได้กลับมาที่นี่ค่อนข้างที่จะนานแล้วก็เลยอยากจะกลับมานอนให้ พี่ FC ดูสักหน่อยนะก็ ไม่รู้ว่าคืนนี้น่าจะเจอดีเหมือนรอบก่อนหรือเปล่านะก็ต้องมา รอลุ้นกันเดี๋ยวเราก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราต้องเดินทางกันต่อนะ ก็สำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ผมก็ฝากคนหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งตามมาให้ผมด้วยนะก็หวังว่าคงจะไม่ยากเกินไปนะครับผม โอเคถ้าพร้อมเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อทุกคนตอนนี้เราก็เดินทางมาได้ประมาณครึ่งทางกว่าตอนนี้เลยครึ่งทางแล้วแหละใกล้ถึงแล้วแหละเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อทุกคน ก็นี่นะทุกคนเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะ ผมเดินทางค่อนข้างที่จะ นานแล้วนะเดินทางมานาน เยอะมากทุกคน ก็ป่าช่วงนี้ก็จะ เดินง่ายนิดนึงเพราะว่ามันจะไม่ค่อยรกมากทุกคนเพราะว่า หน้าแล้งแต่ว่าต้องบอกพี่ก่อนว่า โคตรเหนื่อยนะทุกคน มันร้อนแล้วมันเหนื่อยมากทุกคนโอ้หนาวทั้งนั้นเลยทุกคนแต่แป๊บนึงขอหาทางอ้อมก่อน ก็โอเคทุกคนเดี๋ยวถ้าใกล้ถึงนะเดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ทุกคนดูอีกทีนะตอนนี้รู้สึกว่า ผมเจออะไรไม่รู้แป๊บนึงทุกคน มันไม่เป็นรูปเป็นร่างอะทุกคนพอรู้จักไหมต้นอะไรเนี่ย ตอนแรกผมนึกว่าเป็นต้นธรรมดาไม่มีหนามนะแต่ดูใกล้ๆทุกคน ลองดูใกล้ๆดิ มันโฟกัสปะ มันมีหนามนะทุกคน ผมเพิ่งจะเห็นนี่แหละ ไอ้ต้นเนี้ย แล้วแหลมด้วยดิหนาม เดี๋ยวเราจะเดินอ้อมมันหน่อยนะ โอเคเดี๋ยวเราอันนี้ก็เป็นต้นไทรเหมือนกันนะทุกคนต้นไทรยักษ์ไม่ยักษ์หรอกแต่ต้นเล็กแต่ที่เราจะไปคือเป็นต้นที่ใหญ่มากก็สำหรับพี่ๆท่านไหนที่ยังไม่เคยเข้ามาดูก็ ลองย้อนกลับไปดูคลิปเก่าผมได้นะเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลา ประมาณ5 โมงกว่าจะ6 โมงนะผมก็เดินทางมา ทันก่อนมืดพอดีนะก็ ใกล้ถึงแล้วแหละผมพอจะจำทางได้คร่าวๆนะ ก็ผมคิดว่าถ้าเดินไปอีกหน่อยก็น่าจะ ใกล้ถึงนะตอนนี้ถือว่าโชคดีมากที่เราเนี่ย มาทันนะแต่ น่าแปลกอย่างทุกคนผมมารอบที่แล้วนะผมจะเจอรอยไก่ป่าเยอะมากนะ แต่ว่ารอบนี้ก็คือ แทบจะไม่เจอรอยไก่ป่าเลยนะ ใกล้ถึงแล้วทุกคนผมคิดว่านะ มันป่ามันโล่งทุกคนทำให้เรากล้องไม่กล้องเลย ก็คือป่ามันโล่งอ่ะมันทำให้เราเนี่ยจำทางแต่ผมนะผมจำทางง่ายขึ้นนะ มันไม่ค่อยรกอ่ะ ทำให้ผมเนี่ยจำทางง่ายนั่นนะผมเจอละ หน้าต้นไทรที่เราตามหากันนะ นู่นนะทุกคน ผมไม่รู้ว่าทุกคนเห็นไหมล่ะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปใกล้ๆนะ ค่อนข้างเหนื่อยมากทุกคน ผมโชคดีอย่างหนึ่งคือผม ตอนแรกที่เดินทางคือร้อนมากต้องบอกพี่ก่อนว่าร้อนมากแต่ตอนเนี้ยคือลมเริ่มพัดไงแล้วก็เริ่มใจเย็นแล้วด้วยมันก็เลยทำให้ผม บรรยากาศเนี่ยเย็นลง โอเคมากเลยถือว่าโอเคมากตอนนี้ เพราะตอนแรกที่เดินทางคือร้อนมากทุกคน พระอาทิตย์ก็ใกล้จะตกดินแล้วนะทุกคน5 โมงกว่าแล้วนะ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะทุกคน โอ้โหนี่ขนาดใบน้อยลงเยอะเลยนะ ยัง วังเวงเหมือนเดิมทุกคนดู บรรยากาศโอ้โห สุดยอดผมกล้าพูดเลยว่าที่ตรงนี้ก็คือ เป็นที่ที่สุดยอดมากๆทุกคนเป็นที่ที่แบบ เฮี้ยนมากๆเลยนะ ต้องบอกพี่ก่อนว่าที่ตรงนี้คือแบบ บรรยากาศคือแบบ ก็คือ ติด1 ใน 10ที่ผมที่เคยไปอะติดหนึ่ง top 1เลยแหละ ที่ผมเคยเจอมาเนี่ย แล้วผมเนี่ยเคย แป๊บนึงมันย้อนแสงผมถ่ายใกล้ๆดีกว่า ผมจะเล่าประวัติคร่าวๆสำหรับพี่ๆที่ยัง ไม่เคยเข้ามาดูคลิปเก่าๆนะทุกคนคลิปก่อนที่ผมเคยมานะ ก็คือผมเนี่ยเคยเจอ เนี่ยขวดน้ำส้มเป็นขวดน้ำส้มที่ผมเคยกินน่าจะเผาไม่หมด เป็นขวดน้ำส้มที่ผมเนี่ยเคยกินแล้วทิ้งแล้วนะ ปกติผมจะเผาทิ้งแต่น่าจะเผาไม่หมดนะลืม ก็ผมเคยเจอมันอยู่ตรงนี้รอบหนึ่ง แล้วก็ที่พีคๆเลยนะทุกคนเอาที่แบบน่ากลัวน่ากลัวก็คือ ผมเนี่ยเจอมันยืน ห้อยขาอยู่ข้างบนนะทุกคน ก็คือแบบมันห้อยขาอยู่ตรงนี้นะ คือแบบสยองมากแต่ผมเคยปีนขึ้นไปดูไม่เจอ โหโคตรน่ากลัวตอนนั้นคือแบบ หัวใจแทบตกอยู่ตะตุ่มทุกคน แล้วอ๋อนี่ชันลงทุกคนผม เพิ่งชันลงนะทำรังโอ้รังมันใหญ่ขึ้นเยอะเลยนะ เมื่อไม่กี่เดือนก่อนที่ผมมาเนี่ยคือรังมันนิดเดียวนะ นี่คือรังมันใหญ่ขึ้นเยอะเลย โอเคก็นี่ก็จะเป็นสภาพ รอบๆต้นไทรที่ผมเนี่ยเคยมานอนนะ ก็คือมันแตกกิ่งก้านมาค่อนข้างที่จะแบบยังไงอะ กลางคืนค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะแล้วก็ ผมสัมผัสได้ถึงบรรยากาศ ตั้งแต่ครั้งแรกที่ผมมานอนเลยนะคือได้สัมผัสได้ถึงบรรยากาศแบบ เย็นจะเยือกอะต้องบอกก่อนว่ามัน บรรยากาศแบบมันชนแบบชวนให้แบบขนลุกอะ ผมรู้แบบตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นคือรู้เลยว่าที่แห่งเนี้ย มันต้องมีบางสิ่งบางอย่าง อาศัยอยู่แน่ๆนะแล้วผมก็เจอจริงๆนะ ก็คือมา2 ครั้งคือเจอ2 ครั้ง รอบนี้เป็นรอบที่3นะไม่รู้ว่าจะ เจอดีหรือเปล่าทุกคนแต่เดี๋ยว ก่อนอื่นที่เราจะหาผูกเปนอนก็ เดี๋ยวเรามาไหว้เขาก่อนดีกว่า ไหว้ท่านก่อนนะก็เรามาพิสูจน์เรื่องผีป่าก็จริงนะเรื่องที่ว่าเรามาพิสูจน์เรื่องผีที่สิ่งสถิตอยู่ในต้นไทรก็จริงแต่ว่า เราก็ไม่ลบหลู่เขาจนเกินไปเดี๋ยวเราจะมาจุดธูปบอกเขาก่อนทุกคน โอเคเดี๋ยวเราจะมาจุดธูปก่อนนะ ก็โอเคครับทุกคนเดี๋ยวก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราก็จะ จุดธูปไหว้บอกกล่าวเขาก่อนนะ ก็เรามาพิสูจน์เรื่องผีก็จริงแต่ว่าเราก็ ไม่อยากลบหลู่ท่านจนเกินไปนะก็คือ เราตามความเชื่อนะพี่ ก็ เหตุผลที่ผมไป ผ่าตัดปอดมา ผมคิดว่าอาจจะเกี่ยวกับสิ่งนี้ก็ได้ผมเนี่ยเหมือนว่า เคยมาลบหลู่ท่านจนทำให้ผมเนี่ยเกิดอาการแบบ เจ็บตรงปอดทุกคนเจ็บอาการแบบเจ็บมากคือแบบนอนไม่ได้แค่หายใจก็คือแบบ เจ็บมากๆแล้วคือต้องเล่านี้ก่อน ก็เลย คิดว่าสาเหตุเนี่ยอาจส่วนหนึ่งอาจจะเกิดมาจากที่ว่าเราเนี่ย เข้าป่ามาแล้วมาแบบถ่ายทำอะไรแบบนี้แล้วคือลบหลู่เขา เรามาพิสูจน์เรื่องผีกันจริงแต่ว่าเหมือนว่าเรามาลบหลู่เขาจนเกินไปทำให้เขาเนี่ยโกรธได้นะเดี๋ยวก่อนอื่นเลยเราจะมา จุดธูปจุดเทียนบอกเขาก่อนนะ ก็คือ นำน้ำอะไรขนมอะไรมาให้เขาก่อนเขาจะได้ ไม่โกรธเรานะทุกคนก็เราก็มาถ่ายทำ บอกเขาก่อน ก็โอเคเราก็ ไหว้ท่านเสร็จแล้วนะ ก็เราไหว้ท่านเสร็จแล้วก็แล้วแต่คนเชื่อนะผมเองก็รู้สึกว่าตั้งแต่ผมมา เมื่อเดือนกว่าแล้วเดือน2เดือนแล้วผมมาเนี่ย รู้สึกว่าตั้งแต่มาที่เนี่ย เจ็บปอดก็คืออยากจะ ใจหนึ่งคือในใจผมมีอยู่2อย่างคืออยากจะกลับมาพิสูจน์เรื่องผีที่ผมเคยเห็นแล้วก็อีกเรื่องก็คืออยากจะกลับมาขอขมาท่านด้วยแหละก็คือเราเหมือนจะลบหลู่ท่านเยอะจนเกินไปนะ ก็โอเคถือว่าเรา ได้นำของอะไรเนี่ยให้ท่านละเดี๋ยวเราเนี่ยจะ หาที่นอนกันทุกคน ครับทุกคนตอนนี้เราก็ นำขนมอะไรถวายท่านเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะ ผมคิดว่าเราจะไม่นอนตรงนี้แล้วนะก็คือมันติดต้นไทรเกินไปอ่ะ เดี๋ยวเราจะหาที่นอนใหม่ดีกว่าแต่ว่าไม่ห่างจาก นี่มากผม มีความคิดอยู่ก็คือจะนอน ตรงนี้ทุกคนเราจะผูกต้นนี้มาต้นนี้นะก็คือไม่ห่างจากต้นไทรมากเพราะว่าเราจะ มาพิสูจน์เรื่องผีกันนะทุกคน ก็เลยจะไม่นอนห่างจนเกินไปแต่ว่า รู้สึกว่าวันนั้นนะผมจะขึ้นนอนเกินไปก็คือ เหมือนว่านอนใกล้ต้นไทรเกินไปแล้วก็เผลอ ขึ้นไปเหยียบต้นไทรนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมานอนเปลี่ยนที่นอนกันบ้างดูที่ว่า ผมกลับไปรอบนี้ผมจะยังเจ็บป่วยอยู่หรือเปล่านะเดี๋ยวเราจะผูกต้นนี้มาต้นนี้แล้วก็เดี๋ยวก็จะนอนรอเวลาทุกคนก็นอนรอเวลาไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะมืดหรือว่ามันจะออกมาให้เราเห็นนะทุกคนแต่ผมคิดว่าไม่ได้กลับมานานมันน่าจะ ออกมาให้ผมเห็นแน่นอนผมคิดว่ามันน่าจะออกมาให้ผมเห็นแล้วก็น่าจะ ให้ทุกคนได้เห็นนะ ไม่รู้ว่า จะได้เห็นหรือเปล่าต้องมารอลุ้นกัน แล้วก็คืนนี้ผมก็ลืมบอกไปผมมาคนเดียวทุกคน คือที่ผมมาคนเดียวคือผมเนี่ยเคยมานอนที่นี่คนเดียวแล้วนะก็เลย กล้ามานะทุกคนก็โอเคเดี๋ยวเรามาผูกเปนอนดีกว่าเราพูดมาเยอะแล้วเดี๋ยว ก็ถ้าเจอเดี๋ยวจะถ่ายให้พี่ดูนะก็ โอเคทุกคน ก็โอเคทุกคนตอนนี้ก็ผูกเปอะไรเรียบร้อยนะเดี๋ยว ประมาณ1 ทุ่มแล้วตอนนี้เป็นเวลาประมาณ1 ทุ่มละก็ยัง ไม่เจอสิ่งผิดปกตินะวันนี้ก็ นอนคนเดียวทุกคนไม่รู้ว่าคืนนี้นะผมจะเจอดีหรือเปล่าแต่ก็ใจจริงผมก็อยากเจอนะแต่ว่าไม่อยากให้มาทำร้ายผมนะเพราะว่า ผมเองก็ได้ขอขมาท่านไปแล้วแหละ ก็คือแค่อยากจะมาเจอตัวแล้วก็ถ่ายให้พี่ FC ดูนะถ้าเจอ พวกผมแต่ผมรับก่อนที่ผมเห็นอะ มันมี2ตัวนะทุกคน แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นพวกผีป่าหรือว่า เป็นนางไม้หรือเปล่านะอันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกัน ต้องมารอลุ้นกันว่าคืนนี้นะผมจะ เจอหรือเปล่าทุกคน ไม่ได้มานานนะไม่รู้ว่ายัง ผีป่าพวกนี้ยังสิงสถิตในต้นไม้หรือเปล่านะต้องมารอลุ้นกัน ก็ถ้ามีสิ่งผิดปกติหรือว่าอะไรนะเดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้พี่ FC ดูนะแต่ตอนนี้ 1 ทุ่มกว่าถ้าเป็นผีมันน่ายังไม่ออกมาหรอกทุกผมว่านะ เดี๋ยวเราต้องรอดูอีกหน่อยนะ โอเคทุกคน ทุกคนครับตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 2 ทุ่มครึ่งนะ ผมได้ยินเสียงบางอย่างนะทุกคน มันมาจากต้นไทรนู่นนะ ผมไม่รู้ว่าผมคิดเองหรือเปล่านะ ผมจะลองลุกจากเปลแล้ว มาจากไหนวะเสียง คือผมได้ยินเสียงชัดมาก อุ้ย ใจ ทุกคน ใช่ป่าวะ เฮ้ย มันกำลังกินของเซ่นไหว้ทุกคนดูดิ มันผีหรือคนวะน่ะ เฮ้ยทุกคนแป๊บนึง เฮ้ย คนมาวะ ลง ทุกคน กินใหญ่เลยนะ ทุกคนมันกำลังกินของเซ่นไหว้ที่ผมเนี่ย เอามาให้ต้นไทรต้นนี้นะ ดูดิ โอ้ยเอาแล้วไง เฮ้ย แต่ว่าเราจะ ไม่เข้าไปยุ่งนะทุกคน ผมบอกทุกคนนะเพราะว่าที่ตรงเนี้ย คือแบบเฮี้ยนมากแล้วก็แรงมากตรงเนี้ย รอบนี้ผมมาผมไม่ได้กะมาปะทะหรือว่ามาท้าทายนะ ผมแค่อยากมาให้ทุกคนดูว่ามัน มีอยู่จริงนะแต่ผมเนี่ยจะไม่เข้าไป ท้าทายนะทุกคนเพราะวันนี้ผมเนี่ยมาคนเดียวนะ เดินมีเสื้อพวกเอ๊ะ ผมไม่เข้าไปท้าทายทุกคน เราจะยืนดูเฉยๆนะทุกคน เฮ้ย เฮ้ย มันทำอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ทำอะไรวะเนี่ย ทุกคน ทำอะไรไม่รู้นะ ดูดิ เฮ้ยกินขนมดู มันกินของเซ่นไหว้ทุกคน โอ้ยทุกคนมันกินใหญ่เลย เฮ้ยขนลุก เป็นว่า รอบนี้เดี๋ยวผมโดนดราม่าอีกนะผมเนี่ยจะ ไม่เข้าไปใกล้นะทุกคนผมแค่อยากจะถ่ายพี่ดูนะครับว่า ต้นไทรต้นเนี้ยมันแรงจริงนะ เราก็จะปล่อยให้เขาเนี่ยอยู่ส่วนเขาส่วนเราก็อยู่ส่วนเรานะ คืนนี้ผมก็คงจะไม่หนีถ้ามัน ไม่ทำร้ายผมนะ เราดูจากท่าทีเนี่ยเหมือนว่ามันจะไม่ได้ทำร้ายอะไรผมนะ ก็ ผมจะนั่งเปกลับเปก่อน อุ้ย ใจโอ้ยทุกคนดูดิ มันกินใหญ่เลยอะ ผมไม่รู้ว่าทุกคนเห็นไหมนะ แต่ว่าเราจะไม่ไปรบกวนเขานะ คืนนี้ผมขอนอนนี่นะครับ ขออนุญาตว่า ผมขอนอนนี่นะคืนนี้ อยู่ใครอยู่มันนะครับ อย่ามาทำร้ายกันนะครับ คืนนี้ผมไม่ได้มีเจตนาไม่ดีมา ไม่ได้มีเจตนาไม่ดีนะครับ ผมขอนอนตรงนี้นะส่วนท่านก็นอนตรงนั้นไปนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมก็จะรีบเดินทางกลับนะครับผม ฟังผมรู้เรื่องไหมครับ เอาแล้วนิ่งกิ๊บกินอย่างเดียวทุกคน ผมไม่รู้นะว่า ของที่ผมเอามาถูกปากท่านหรือเปล่านะแต่ท่านนะกินใหญ่เลยนะทุกคน ก็เอาเป็นว่าเราจะไม่รบกวนเขานะ ก็ปล่อยให้เขากินไปนะทุกคน เราจะปล่อยเขากินไปเพราะว่าผมเนี่ยถ้าผมมาคนเดียวแล้วผมเข้าไปยุ่งเนี้ย เกรงว่าจะ โดนดราม่าเอาได้นะ ก็เป็นว่าต่างคนต่างอยู่ดีกว่า เดี๋ยวผมก็จะ พักผ่อน ถ้าคืนนี้ผ่านไปได้ดีๆก็ คงจะดีมากนะทุกคน ก็โอเคเดี๋ยวเรา จะพักผ่อนกันนะ วันนี้ผมก็เดี๋ยวไปผมเดี๋ยวเอาพระมาใส่กันนะ เดี๋ยวเอาพระมาใส่ป้องกันตัวก่อนเผื่อว่า กลางคืนนอนๆอยู่นะมันบีบคอผมนี่จบเลยนะ ทุกคนครับเมื่อกี้เนี่ยผมเนี่ยเผลอ หลับนะตอนนี้ก็ อีก2 นาทีก็ เที่ยงคืนนะทุกคน ผมเผลอหลับไปไม่รู้ว่าจะ ไอตัวนั้นยังอยู่หรือเปล่าทุกคน ไม่อยู่แล้วนะ ขึ้นบนต้นไม้เหรอวะ ไม่มีนะ แต่ว่าผมก็นอนไป ประมาณ2 ชั่วโมงได้ทุกคน2 ชั่วโมงกว่านะมันก็ ไม่ได้มีท่าทีที่จะทำร้ายผมนะ ก็คืนนี้ก็คงจะนอน หลับแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะทุกคนผมว่านะ เพราะผมขอเขาไว้แล้วว่าผมจะขอมานอนตรงนี้ทุกคน แล้วก็ต่างคนต่างอยู่เพราะเราก็จะไม่ไปนอนที่เขานะทุกคนตอนแรกปกติเราก็จะนอนตรงเนี้ยประจำใช่ปะผมมา2 รอบก็จะนอนตรงนี้แต่ว่านี่เราก็เปลี่ยนที่ พอเราเปลี่ยนที่ปุ๊บรู้สึกว่าเขาเนี่ย ไม่ทำร้ายเรานะ ก็ถือว่าผมคิดถูกนะที่ว่าเปลี่ยนที่นอนนะทุกคน ก็อยู่ในป่าแบบนี้เราก็ต้องเล่นตามกฎของป่านะทุกคน เราจะ แหกกฎทุกครั้งเลยมันก็ไม่ใช่เรื่องนะ คืนนี้ผมก็ตั้งใจมาคนเดียวก็ตั้งใจมาถ่ายพี่ดูแต่ว่า จะไม่ทำให้ตัวเองเกิดอันตรายจนเกินไปนะ โอเคเดี๋ยวเราไปนอนต่อดีกว่าทุกคน โอเคผมขอนอนต่อนะ ก็โอเคทุกคนเดี๋ยว ผมก็ขอปิดคลิปแล้วกันตอนนี้ก็จะเที่ยงคืนละ สำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ผมก็ฝาก คนหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งตามไว้ผมด้วยนะก็ คลิปนี้ผมก็ตั้งใจเดินทางเข้าป่ามาคนเดียวเพื่อจะมาถ่ายให้พี่ๆดูนะซึ่งผมเนี่ยไม่ได้กลับมาที่นี่นานละ ก็เอาไว้ถ้ากระแสตอบรับดีผมก็จะกลับมานอนที่นี่บ่อยๆนะไม่ได้กลับมาที่นี่นานๆก็คิดถึงเหมือนกันนะทุกคน โอเคก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะทุกคนก็สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้ผมก็ฝากคนหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ติดตามให้ผมด้วยนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนฝันดีนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะขอตัวนอนก่อนตอนนี้ก็เที่ยงคืนแล้วรู้สึกว่า ง่วงนอนมากๆแล้วก็หิวน้ำด้วยทุกคนเดี๋ยว หิวน้ำมากตอนนี้น้ำก็หมดเกลี้ยงเลยขนมก็หมดนะ เดี๋ยวเอาไว้พรุ่งนี้เช้าก็จะรีบเดินทางกลับนะทุกคน โอเคฝันดีครับทุกคน